สวัสดีครับผม พูดคุยเรื่อง โอเน็ต นะครับ วันนี้วันที่วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณโรงเรียนที่ลงทะเบียนนะครับ เพื่อพูดคุยเรื่อง โอเน็ต แล้วก็ รับข้อสอบด้วยนะครับ แล้วก็ เข้าร่วมโครงการ โครงการของอาจารย์สมเกียรติเอง <laughs> โครงการในใจนะครับ เพื่อที่จะพูดคุยกันก่อนสอบโอเน็ตนะครับ ก็ขอบคุณโรงเรียนบ้านหนองตอพลสูงนาคำนะครับ อนุบาลเบญจลักษณ์นะครับ ไผ่หนองแคนนะครับ โรงเรียนบ้านหนองบักโทน โรงเรียนบ้านคำสะอาด โรงเรียนโนนคำตื้อ โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม โรงเรียนบ้านโนนสำโรง โรงเรียนบ้านเพก แล้วก็ โรงเรียนบ้านหนองคับขานะครับ สิบเอ็ด โรงนะครับที่ลงทะเบียนมา ก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งข้อสอบนะครับไปให้นะครับ ก็จะพูดคุย มีเวลาพูดคุยเรื่องโอเน็ตกันทุกวันนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้คุณครูให้ความสำคัญแล้วก็ กำลังออกแบบกิจกรรมหรือว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับ ก็ ทำไปนะครับ จากนี้ไปก็กำลัง กำลังกำลังพอดี หรือว่า สามสิบ วันนี้ก็ก็ถือว่า พอสมควรอยู่นะครับ ก็ลองทบทวนดูนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงต่อไปครับ